สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ทางบริษัทน้ำพงไทโอเซอร์วิสจะขอเสนอสินค้านะครับ เป็นแบรนด์ Takstar นะครับ รุ่น DA10 นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะ การใช้งานก็คือเน้นไปทางงานประชุม งานห้องเรียน หรือว่าจะเป็นงานสันทนาการที่จะใช้สำหรับในบ้านก็ได้นะครับ ร้องเพลงคาราโอเกะอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยความดังจะอยู่ที่ 8 วัตต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมป์ใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้ได้เต็มที่ก็คืออยู่ที่ 8 ชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้นี่มันมีระบบตัดนะครับ auto ก็คือว่าถ้าเกิดไม่มีสัญญาณเข้าเนี่ยมาประมาณ 15 นาที ตัวลำโพงตัวเนี้ยก็จะตัดการทำงานให้อัตโนมัตินะครับ ช่วยเรื่องของการ save แบตเตอรี่ได้นะครับ ส่วนโหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 โหมดนะครับ ก็คือโหมดแรกคือโหมด speech ก็คือเน้นงานพูดธรรมดาทั่วไปนะครับ
Speech mode.
เนี่ยครับก็คือพูดเหมือนเราสอนหรือว่าใช้งานประชุมงานบรรยายในห้องเรียนพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกโหมดนึงก็คือจะเป็นโหมดในเรื่องของการคาราโอเกะนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็น DSP
Karaoke mode.
เนี่ยครับจะเป็นเหมือน Echo เป็น Effect Reverb ในตัวนะครับผม เดี๋ยวจะมาสอนทดลองวิธีการใช้งานนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเปิดบลูทูธแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็คือเริ่มที่จากตัวคาราโอเกะโหมดนะครับ ก็เปิดจากบลูทูธที่มือถือเราได้เลยนะครับบลูทูธตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน5.0 นะครับผม นะครับ ก็คือชื่อของเขาก็คือจะชื่อว่า Takstar DA10 นะฮะ ชื่อบลูทูธของเขา แล้วกดเชื่อมแบบปกติ เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ Takstar DA10 เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ สมมติว่า ขออนุญาตทดสอบร้องเพลงให้ฟังเลยแล้วกัน นะครับผม เราก็จะพูดร้องไปได้เลยนะครับ เป็นไฟล์คาราโอเกะพวกนี้ได้
พอที่นะคุณ การุณผู้ชายเถิดนะ อย่าคิดเอาความโศภา ฆ่าหัวใจผู้ชาย คุณสวยคุณเด่น ใครเห็นเป็นต้องงมงาย อดรักคุณนั้นไม่ได้ ยอมตายแทบเอื้อมว่าคุณ คุณฆ่าผู้ชาย ให้ตายมาแล้วมากล้นไม่พ้นไปได้สักคน หน้ามนช่างไม่การุณ อีกสักเท่าไหร ถึงจะพอใจของคุณ ผู้ชายทั้งโลกคุณเสน่ห์ของคุณนั้นแรงเหลือเกิน หรือถื อแสง
ก็ขออนุญาตทดสอบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อที่สาขาบ้านหม้อสาขาซีรังสิตแล้วก็ที่สาขาศาลายาได้ทุกทั้ง3สาขาเลยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ